สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ ผมได้ของที่สั่งมาอีกแล้วครับ นั่นก็คือ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ เล่ม 22 นะ ฟรีเข็มกลัดเหรอ มันฟรีตรงไหนเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ผมก็แกะมาแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อกับทางเพจของ สยามอินเตอร์นะ ผมสั่งกับ ทางร้านนะครับ ทางร้านหนังสือไปนะ ก็เขาส่งมาให้ผมละ อู้ใหญ่อยู่อะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมแกะออกจากไอ้แป๊กๆก่อนแล้วกันนะครับ แกะออกมาจากไอ้ตัว แป๊กๆนั่นนะครับ โอเค นี่ก็อยู่ในซีลมานะ เฮ้ย แพ็คมาดีนะครับเล่มนี้ ดูดิ เป็นเข็มกลัดนะ ฉบับพิเศษนะครับ ย้ำนะครับว่ามันคือฉบับพิเศษ อย่าไปเรียกของแถมนะ อย่าไปเรียกมันว่าของแถมนะครับ ของแถมบ้าเลย 380 ราคาปก นะครับ มันคือฉบับ limited มันไม่ใช่ของแถม อย่าไปเรียกของแถมสิ ถ้าเป็นของแถมมันต้องขายเรา 80 บาทดิ ใช่ปะ มันต้องขาย 80 บาท อันนี้ 380 ไม่ใช่ของแถมครับ มันคือฉบับพิเศษ แล้วก็มี ตัว mini data book มาด้วย เขาทำดีอยู่นะเนี่ย แพ็คมาดีอยู่นะผมว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ แกะออกมาจาก ซีลก่อนก็แล้วกันนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดดู ปึ๊บ อ้าว เป็นหนังสือกลับหัว หนังสือการ์ตูน นี่ เล่ม 22 นะครับ ราคา 80 บาทนะ แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย 300 เลย ครับ ก็ เป็นของที่ทุกคนต้องมีแหละครับ ใครมีเล่ม 20 21 ที่มันเป็น limited แล้วก็ต้องมี 22 นะครับ เดี๋ยว 23 บอกก็ต้องมี 23 ต่อไป โอเค อันนี้เป็นตัวของ หนังสือนะครับ วางไว้ข้างๆก่อน อันนี้เป็น mini data book เหรอ เอกสารรายงานฉบับพิเศษ ของกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับ และนี่ก็เป็น เข็มกลัด ของดี ของดี นะ เพราะว่าหลายคนที่สั่งไปก็ อาจจะได้กันไปเยอะแล้วแหละ แต่นี่ผมเพิ่งได้นะ ปึ๊บ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิด mini data book ดูก่อนดีกว่า มา เป็นขาวดำนะครับ เป็นข้อมูลต่างๆ มือเดียว ไม่ถนัดเลย <laughs> ปึ๊บ อันนี้ของยังไม่ขาดตลาดนะสำหรับดาบพิฆาตอสูร เล่ม22 limited นะครับ ยังมีขายอยู่นะ ทั้งใน เพจสยามอินเตอร์ แล้วก็ตามร้านหนังสือการ์ตูนทั่วไป นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะพระเอกของเราก่อนดีกว่า นะ พระเอกของเราครับ เข็มกัดนะ เดี๋ยวมา ดูกันครับผม ทุกคน อันนี้ผมแกะออกแล้วนะครับ นี่ผมลงทุนแกะให้เลยนะเนี่ย คือจริงๆเขาจะแพ็คไว้อย่างนี้นะครับ นี่เขาจะมี แพ็คไว้อย่างนี้ให้นะ สวยมากนะ มันก็จะมีให้2อันนะครับ จะมีอันใหญ่อันนึง อันเล็กอันนึง นะ ก็ จะมีไอ้ใสๆห่อมาให้นี่เห็นไหม พลาสติกใสๆก็ ปิดไว้อย่างนี้นะ ครับ ก็จะปิดไว้อย่างนี้ ผมก็เขาแพ็คมาดีมากนะ เขาจะแพ็คมาอย่างนี้เลยเว้ย นี่ มีพลาสติกให้นะครับ คือบางคนอาจจะไม่แกะออกมาก็ได้นะ คือแบบเก็บไว้แบบนี้ก็ดีแล้วนะ แต่อันนี้ผมลอง พิเรนไง ลองเอากรรไกรตัดดูครับ ก็ มาเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวค่อยเก็บเหมือนเดิมนะ ก็จะเก็บแบบนี้ เห็นไหม ก็300กว่าบาทนะครับ ถามว่าแพงไหมอ่ะ แพงไหมวะ มันก็เป็นของแรของแรนะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นของแรแล้วนะครับ เป็นของ limited ที่แบบหายากแล้วนะ ก็ มันก็จะทยอยหมดไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เล่ม 20 21 ก็น่าจะหาซื้อกันไม่ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เข็มกลัดของเขานะ เดี๋ยวผมลองเอาออกมาให้ดูสักอันไหม นี่แบบลงทุนเลยนะเนี่ย ลงทุนตัดออกมาเลยนะเนี่ย ให้ดูเรนโงคุก็ได้ นะครับ เป็นอย่างนี้ ผมว่าคงไม่มีใครเอาไปติดจริงๆหรอก เขาก็น่าจะสะสมกันแหละ ผมว่านะ ผมก็สะสมกันนะ คงไม่มีใครเอาไปเล่นติดหรอก มันเป็นของหายากแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นของหายากแล้ว แต่ตอนนี้ยังหาไม่ยาก ยังมีขายอยู่ โอเค ไอ้พลาสติกใสๆไปไหนวะ ปิดไว้ เดี๋ยวผมค่อยเอาก็เทป ปิดเหมือนเดิม ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะ ก็เดี๋ยวเล่มที่ 23 นะครับ ก็จะเป็นเล่มจบแล้วนะ ของการ์ตูนเรื่องนี้เป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะ ซึ่งในเล่มที่ 23 เนี่ย ของ Limited รู้สึกว่ามันจะเป็น figure นะครับ เป็น figure ซึ่ง ผมบอกได้เลยว่า เล่ม 23 เป็น figure เนี่ย ขณะนี้เป็นเข็มกลัด ราคายังไป 380 แล้วอะ ในส่วนของราคาปกนะครับ ซึ่งผม มั่นใจได้เลยว่า เล่มต่อไปเล่ม 23 ที่จะเป็น figure เนี่ย ราคามันต้องถึงหลักพันแน่นอน ผมว่าได้เสียแบงค์พันกันบ้างอะเพราะอะไรครับ คือ figure ที่เขาจะ เป็นของ limited ในเล่มต่อไปเล่ม 23 เนี่ย ตัวมันน่าจะประมาณนี้ ผมว่านะ น่าจะตัวไซส์ เนี่ย เท่าที่มือผมทำอยู่เนี่ย น่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมเคยไปเดินดูในห้างห้างหนึ่งห้างเมกาสะพานเหล็กนะ ซึ่งเป็นตึกที่แบบ ขาย figure ขายเกม ขายโมเดลทั้งตึกเลย ราคาของ figure ที่อยู่ตัวประมาณนี้ครับ ของดาบพิฆาตอสูรเนี่ย ขนาดตัวเล็กนะ 250 เว้ย ตัวแค่นี้250 ซึ่งผมคิดว่าถ้ามันเป็นของ limited ในเล่มต่อไปมันจะเป็น figure เนี่ย เป็นโมเดลเนี่ย ผมว่าแน่นอนเลย แตะหลักพันแน่นอน ก็เตรียมตังค์กันไว้แล้วกันนะครับ เตรียมแบงค์พันกันไว้เลย เตรียมแบงค์พันกันไว้ให้ดีนะสำหรับเล่ม 23 ก็ อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับสำหรับเล่ม 22 ก็วางจำหน่ายแล้วนะ ทั้ง ร้านหนังสือการ์ตูนทั่วไป หรือว่าใน Shopee ก็มีนะครับ หรือว่าจะสั่งแบบ ในเว็บของสยามอินเตอร์ก็จะถูกหน่อย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ หนังสือการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะฮะเล่ม 22 ฉบับพิเศษนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ รับชมมากนะผม ไปแล้วครับ